พาณิชย์จังหวัดบึงกาฬนะคะ เพิ่นก็ได้นำสินค้าธงฟ้าออกจำหน่ายลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลค่ะ ที่โรงเรียนบ้านนาขามโน้นสวนปอตำบลบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดบึงกาฬโดยนายนิรเวศนนทมาศพาณิชย์จังหวัดบึงกาฬและเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการประกอบธุรกิจและการค้าการตลาดร่วมกับสกต.บึงกาฬเพิ่นได้นำคาราวานสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดค่ะออกหน่วยบริการเคลื่อนที่จำหน่ายสินค้าราคาประหยัดให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลเพื่อที่สิลดค่าครองชีพตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนค่ะโดยนำสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพเนี่ยล่ะในรายการสินค้าส่งเสริมการขายก็สิเป็นไข่ไก่เบอร์สาม
ค่ะ
ราคาแผงละแปดสิบบาทจากราคาปกติเนี่ยเพิ่นขายหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
อืม ถูกลง
แต่ว่ามื้อนี้เอามาขายแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
น้ำปลาทิพรสขวดละยี่สิบเอ็ดบาทค่ะจากราคาปกติเนี่ยเพิ่นบอกว่าสามสิบบาทเออถูกลงตั้งเก้าบาทเลยเด้
อืม ค่ะ
น้ำมันปาล์มขวดละสามสิบสามบาทจากราคาปกติสี่สิบหกบาทค่ะซึ่งราคาที่ซีนำมาจำหน่ายต่ำกว่าท้องตลาดเนี่ยเพิ่นก็บอกว่าร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ลดได้บักคักเลยเนาะค่ะ
อืม ค่ะ
ต่อแถวกันซื้อคึกคักเป็นพิเศษ นายนิระเวชนนทมาศค่ะ พาณิชย์จังหวัดบึงกาฬเพิ่นได้บอกว่าการออกหน่วยจำหน่ายสินค้าธงฟ้าเทื่อเนี่ยก็เพื่อลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนพื้นพื้นที่ห่างไกลละค่ะ รวมไปถึงผู้ที่มีรายได้น้อยพร้อมที่บ่สะดวกในการเข้ามาซื้อในโตเมืองเอออันนี้แม่นอีหลีนะคะ
ค่ะ
บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางอันนี้ดีเลยนะคะ เป็นการลดค่าครองชีพค่ะ มื้อนี้ก็มียอดขายทั้งหมดนี่ หกหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทค่ะ สามารถลดค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชนได้ถึง แปดพันสองร้อยสี่สิบหก บาท สามสิบ สตางค์ คิดเป็นร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จากราคาสินค้าปกติ
ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านนี่ให้ความสนใจเด้ เบิ่งดูล่ะ มาต่อแถวนะคะ
อืม
ซื้อไข่ไก่ เพราะว่าก็ถือก็ท้องตลาด เบอร์ก็บ่ได้ไกลกัน
ค่ะ
เบอร์สาม เบอร์สองจังซี้เนาะค่ะ จังข้าวหอมมะลินี่เพิ่นก็ขายถุงละห้ากิโลเนี่ยเพิ่นก็ขายถูกลงนะคะ
ค่ะ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม ผงซักฟอก น้ำยาล้างจานพวกนี้ เพิ่นมา เพิ่นบอกว่าลดลงจากรายการละห้าบาทสิบบาทนี่ก็ดีใจแล้วนะคะ
อืม
การมาให้บริการเทื่อนี้ โอ้ย เบิ่งพี่น้องประชาชนมาต่อแถว คือคึกคัก และก็ได้รับความสนใจเป็นพิเศษบักคักเลย เป็นเฮาเฮาก็ไปได้น้องกิ๊กคุณผู้ชม
แม่นค่ะ แม่น จริงๆเราก็อยากให้มาจัดในพื้นที่ใกล้ๆบ้านเราคือกันเด้เพราะว่าบ้านเราก็อยู่พื้นที่ห่างไกลเออไกลจากเมืองบ่ค่ะ
แม่นค่ะ เออต้อง ไกลจากเมืองอยู่ค่ะยี่สิบกิโลพู้นเด้
แม่น แม่นบางทีก็ถือว่าไกลจากเมืองอยู่เด้ค่ะเอ้า
<laughs> ค่ะ